สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกันแล้วครับทาง BMC TV สถานีข่าว
วันนี้นะครับท่านพัสกรธนแสนไทยนายอำเภอหนองพอกพร้อมด้วยคณะนะครับ ท่านก็ได้ออกเยี่ยมชมในกิจกรรมงานวันเทคโนโลยีนะครับในการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่สวนวลัยใจฟาร์มตำบลกกโพอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในด้านการทำงานต่างๆของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มีการสาธิตในด้านการปลูกเห็ดมั่ง ในด้านการปลูกหญ้ามั่งนะครับ วันนี้นะครับท่านนายอำเภอหนองพอกท่านก็ ไปเยี่ยมชมและให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับครับติดตามข่าวได้นะครับของ BMC สถานีข่าว
เปียกเลยพยายามใส่น้ำบาดาลหรือว่าคณะเข้าว่ามีหูสิหูเข้ามันหักแล้วเขาต้องเอาใหม่มาขัดเพราะว่าอันนี้เขาเฮ็ดอันเดียวเนาะเฮ็ดอันเดียวต้องเอาใหม่ขัดเพื่ออย่างเพื่อให้มันมีช่องว่างนะครับมาหดตัดใหญ่เนาะแล้วบาดที่นี่เขาเอาจะมาเปิดตุ้มนี่ ผมเฮ็ดแบบหลายตะกร้าเนาะจริงๆมี3แต่ว่ามือบาดที่นี่ เป็นไหน สี่แล้วครับตะกร้าละเอาไปตั้งไว้บ้านต้อตะกร้าลักษณะเห็ดของที่เห็ดมันออกนะครับ จะออกในลักษณะตามรูของตะกร้านะครับ ตามเชื้อเห็ดที่เราเลี้ยงแล้วก็ข้างบนเนาะจะมีเชื้อเห็ด อันนี้ผมคัดไว้คันห้า